สวัสดีครับ ผมอยู่หน้าจอ หน้าจอของโบรก Binance นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเทรดแอปของ Binance อันดับหนึ่งของโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตของราคา shibainu ก่อนนะครับผมก็อยู่ใน Binance นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูกราฟกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็ สี่ วันที่ผ่านมานะครับผมราคาก็ได้ขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ตรงนี้นะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า วันที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ราคานี้ก็ได้พุ่งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาพร้อมบิตคอยน์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ rebound ขึ้นกลับมาแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปดู time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับผม time frame ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ จนแท่งนี้สามารถยืนเหนือที่ราคา ศูนย์ ห้า ตัว เจ็ดเจ็ดสี่ ได้นะครับ ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วน time frame ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คิดว่านะครับผมจะ rebound ขึ้นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ภาพรวมตลาดบิตคอยน์ยังย่อได้อีกนะครับผม ส่วน time frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับผม เอ็ม ห้า นะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับผม เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับพยายาม sideway นะครับ ออกข้างนะครับผมขึ้นแบบนี้นะครับ ลงมาแบบนี้นะครับ เพราะวันนี้ตลาดลบมาเป็น สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม จนกว่าเส้นสีเหลืองนะครับ ตามปากแคบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพุ่งขึ้นแรงนะครับผมจะไปที่ลักษณะแนวต้านอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ แนวต้านนะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผม ศูนย์ หกตัวแปดสามแปดนะครับ ตรงนี้นะครับผม นะครับ เราลุ้นด้วยกันนะครับว่า shibainu สามารถไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เป็นเท่าไหร่นะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มาคูณกับ สามสิบสอง บาทไทยนะครับ ประมาณ สามสิบสาม สตังค์นะครับผม สมมติมี หนึ่งพัน ล้านหน่วยนะครับ ไปคูณกับหน่วย หนึ่งพัน ล้านหน่วยนะครับผม อ่า โอเคนะครับผม สามร้อยสามสิบสอง ล้าน สามร้อย สามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับผมนะครับ นะครับ ถ้ามี หนึ่งพัน หน่วยนะครับ นะครับผมก็ฝากกด เป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม shibainu นะครับผม หนึ่งพัน ล้านหน่วยนะครับ หนึ่งพัน ล้านตัวนะครับ หากไปที่ราคา ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ราคาตรงนี้ก็พอนะครับผม ศู นย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผมก็หนึ่งล้านบาทแล้วนะครับผมอ่ะนะครับอ่ะขยับศูนย์อีกตัวหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็สิบล้านนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วมาได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ราคาแถวแถว ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สองสี่หนึ่ง นะครับ เป็นของไทยบาทนะครับ ก็คิดว่า shibainu นะครับ ตลาดจะเป็นยังไงไม่ว่านะครับ แต่ผมคิดว่าเขาสามารถที่จะ rebound ขึ้นไปได้ที่ตรงนี้นะผม ศูนย์จุด แล้วก็ ศูนย์หก ตัว แปดสามแปด นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ ศูนย์หก ตัว แปดสามแปด คูณสามสอง นะครับผม ศูนย์หก ตัว ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดสามแปด นะครับผม คูณสามสิบสอง นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ที่ราคา ศูนย์สี่ ตัว สองหกแปด นะครับผม คูณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน อ่า อ๋อ ประมาณ มาไม่ใช่นะครับผม คิดผิดนะครับผม ก็ประมาณสัก อ่า เพื่อนๆลองคิดดูนะครับผม ประมาณสักเท่าไหร่นะ เป็นของเงินไทยก็เอา ศูนย์จุดหก ตัว แปดสามแปด นะครับผม ศูนย์จุดหก ตัว แปดสามแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดสามแปด นะครับผม มาคูณกับ สามสิบสอง นะครับผม ก็ตกประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แล้วก็ สองหกแปด นะครับผม ศูนย์จุดสี่ ตัว สองหกแปด นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ลุ้นด้วยกันนะครับผม ลุ้นด้วยกันนะครับ หวังว่าราคาคงจะไปได้นะครับ ผมคิดว่าตอนนี้จะ rebound ขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ พยายามไต่ขึ้นไปนะครับผม ก็แท่งนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ลุ้นกันต่อนะครับผม ลุ้นกันต่อนะครับ กับ shibainu นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเรามีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์ จุด บนซ้ายสุดนะครับเพื่อนๆ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สองสี่หนึ่ง นะครับผม ศูนย์จุดสาม ตัว สองสี่หนึ่ง มีเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ศูนย์ หาร ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ อ่านด้วย สองสี่หนึ่ง นะครับผม ศูนย์จุดสาม ตัว ศูนย์จุดสาม ตัวนะครับผม สองสี่หนึ่ง จะได้ประมาณสัก สี่สิบเอ็ด ล้าน คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สี่แสนกว่าบาทนะครับ เงินแค่ หนึ่งหมื่น ได้ สี่แสนกว่าบาท ถ้าเกิดไปสัก สิบ สตางค์ หนึ่ง สตางค์ก็ประมาณ สี่ ล้านนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องไปถึง หนึ่ง บาทนะครับผม ถ้า หนึ่ง บาทก็ สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับผม หรือ ยี่สิบ สตางค์นะครับ แปด ล้านนะครับ นี่คือเงิน หนึ่งหมื่น นะครับ เพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับ ฝึกคำนวณไว้ได้นะครับผม เราจินตนาการได้ ความฝันนะครับ ก็สักวันต้องเป็นความจริงนะครับผมนะครับ หวังได้สำหรับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็โชคดีครับผมนะครับ วันนี้ก็คิดว่ามันจะไปต่อนะครับผม นะครับ ก็ลุ้นกันไปนะครับ ยาวๆนะครับ แนวนี้ไม่ต้องกลัวนะผมกราฟเดือนอยู่ระดับล่าง กราฟ week ก็อยู่ล่างนะครับผมกราฟ day ก็ยกตัวขึ้นมาแล้วครับวันนะครับผม แบบนี้นะครับ สี่ชั่วโมงนะครับผมทำจุดกลับตัวแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ